สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาพักที่คืนนี้เรามาพักที่คืนวันที่5นะครับ เรามาพักที่ บ่อเกลือรีสอร์ทบ่อเกลือฟ้าใสนะครับ ก็อยู่แถวแถว เนี่ยครับ สุดป้ายตรงนั้นครับท่านผู้ชม บ่อเกลือฟ้าใสเห็นไหมครับ <laughs> แสงเข้าเนาะมันน่าไม่น่าท่านผู้ชมไม่น่าจะเห็นเนาะแต่ผม เป็นว่า บ่อเกลือฟ้าใสก็แล้วกันนะครับ บ่อเกลือฟ้าใสก็ search ใน อินเทอร์เน็ตได้ครับ Google ได้ครับบ่อเกลือฟ้าใสนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ติดแถว อำเภอนี่แหละครับ จากอำเภอมาไม่ไกลครับ มาดูบรรยากาศครับ ก็มีห้องชุดมีครับท่านผู้ชมที่นู่นครับห้องชุดมีแล้วก็คืนนี้ผมพักอยู่ห้องเดียวนี้ครับ อันนี้ก็ ราคา1,500ครับ ราคา1,500ก็นอนสองท่านได้ครับ วันนี้ผมอยู่หลังนี้ครับ นอนสองท่านครับ แล้ว ก็ที่จอดรถ ได้ครับ เยอะครับประมาณ20คันได้แล้วมาด้านหลังครับ มาด้านหลัง ที่จอดรถก็ด้านหลังก็มีนะครับท่านผู้ชม ได้สักสาวกันได้ครับท่านผู้ชม นี่กำลังคุณพี่ผู้หญิงกำลังจัดของเข้าอยู่ครับ พี่ผู้หญิงกำลังจัดสอกของเข้าครับ เดี๋ยวผมขอ ใส่รองเท้าสักครู่ครับ
ไปเอาครัวแต่นี่แบบนี้เลย
มาดูบรรยากาศครับบรรยากาศรอบๆตรงนั้นก็มีบ้านเป็นหลังนะครับ ที่พักเป็นหลังมีครับนู้นอันนู้นครับ หลังด้านนู้นแล้วก็ ด้านนี้จะเป็น บ้านพัก เกี่ยวกับ พนักงาน <laughs> รู้สึกจะเห็นเป็นพวก <laughs> ผ้าห่มอยู่ครับผ้าห่มอยู่ ด้านนู้นครับ เพื่อนๆก็ได้ไปพักอยู่ด้านนู้นครับ เป็นที่พักหลังใหญ่ครับ เป็นห้องๆอยู่ครับ ก็มีแล้วมีประมาณ ผมไปดูแล้วประมาณ17ห้องได้อยู่ครับ ห้องละ2ท่านได้ วันนี้มา เพื่อนๆก็มาประมาณ24ท่านครับวันนี้ครับ24ท่าน วันนี้เราจะนอนนี้ครับวันพรุ่งนี้เราจะมีเวลาไปสปันหรือเปล่าไม่รู้ครับ เพราะว่า ตอนนี้เราเข้ามาที่พักกี่โมงครับ ผมก็กะว่าจะเข้าไปที่สปันนะครับ วันนี้6 โมงเย็นแล้วครับ10ไม่ใช่ครับประธานโทษ16 นาฬิกาครับ4 โมงเย็นครับ16 นาฬิกาตรงพอดีครับ ก็4 โมงเย็น ก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับ เข้าที่พักแล้วก็ เพื่อนๆสุภาพสตรีก็เหนื่อยแล้วครับ เพราะว่านั่งรถมาครับ นั่งรถมาเหนื่อยครับภูเขาเยอะครับ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปทำภารกิจที่แล้วเอา เสื้อผ้าไปในห้องก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอาคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ